สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คาพิสแลคโตเฟรชชี่ กลับเข้าสู่นักคิดตะลุยอาเซียน ASEAN Together ได้เวลามาทำความรู้จักกับน้องๆคนเก่งของเราทั้งสองโรงเรียนกันแล้วครับทีมสีแดงวันนี้มาจากโรงเรียนสารวิทยา ส่วนสีน้ำเงินจากโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดน้อยในในพระราชูปถัมภ์ครับผม
เดี๋ยวเราให้ทั้งสองคนประจำที่ก่อนเอารอนสีแดงเอาปาวลีสีน้ำเงิน
ครับผม ครับ ไม่ใช่พี่แพร
เป็นปาวลีแล้ว
และมาเริ่มกันที่ข้อแรกของเรากันก่อนเลยนะครับวันนี้ อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนวันนี้ทั้ง3ข้อน่าสนใจทั้งหมดเลยนะฮะก่อนอื่นครับไปกันที่ประเทศสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ครับ
เรื่องราวน่าสนใจของประเทศต่างๆในอาเซียนมีให้น้องๆเรียนรู้ไม่มีวันหมดจริงๆครับอย่างที่ประเทศสาธารณรัฐฟิลิปปินส์นั้นนับเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติโดยถ้าหากพูดถึงคนฟิลิปปินส์เราจะนึกถึงรูปร่างหน้าตาออกไปทางคนจีนแบบเบนิโนอากิโนที่ 3 หรือน้อยๆประธานาธิบดีคนปัจจุบันหรือหน้าตาคมเข้มผิวคล้ำรูปร่างสันทัดแบบแชมป์มวยโลกอย่างแมนนี่ปาเกียว ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการผสมผสานทางเชื้อชาติจนกลายเป็นชาวฟิลิปปินส์หรือที่พวกเขาเรียกตัวเองว่าปินอยนั่นเองนอกจากนี้ประเทศฟิลิปปินส์ยังเป็นหนึ่งในชาติที่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตกมากที่สุดอีกด้วยอันเป็นการผสมผสานกันระหว่างตะวันตกกับตะวันออกไว้อย่างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจนมีนักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษเคยกล่าวไว้ว่าประเทศฟิลิปปินส์เป็นประเทศลาตินอเมริกาที่ถูกพัดพาไปยังตะวันออกโดยคลื่นทะเลยักษ์และถ้าหากน้องๆได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประเทศฟิลิปปินส์มาแล้วนั้นก็จะทราบกันดีว่าฟิลิปปินส์มีภาษาตากาล็อกเป็นภาษาประจำชาติและยังมีภาษาที่ใช้มากกว่า 170 ภาษาด้วยกันซึ่งจริงๆแล้วในปัจจุบันมีการใช้ภาษาทากรีสหรือการพูดภาษาตากาล็อกผสมภาษาอังกฤษในประโยคสนทนากันอย่างแพร่หลายและไม่ใช่เพียงเรื่องราวความหลากหลายของเชื้อชาติและภาษาเท่านั้นประเทศฟิลิปปินส์ยังมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมากมายไม่แพ้กันอย่างเช่นวัฒนธรรมการรับประทานอาหารของผู้คนที่นี่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองต่างๆน้องๆรู้ไหมครับว่าชาวฟิลิปปินส์มักจะรับประทานอะไร
พอดีพี่ไอน์สไตน์เนี่ยพาไปตลาดครับก็เลยสงสัยว่าถ้าเป็นการฉลองเขาจะฉลองด้วยการรับประทานอะไรคิดครับ
กินขนมเค้กเหรอ
เดี๋ยวให้ มาลองฟังสีแดงก่อนเลย สีแดง
นี่
คิดว่าน่าจะเป็นเนื้อสัตว์พวกแพงๆครับ
เนื้อสัตว์แพงๆ
เฮ้ยไอ้นี่พูดมีประโยชน์ชื่ออะไรลูก ได้เอาพูดดิ
ไก่งวงครับ เพราะว่าไก่งวงเพราะฟิลิปปินส์มันได้อิทธิพลมาจากพวกตะวันตกใช่ไหมครับ อย่างมาก
ใช่
เขา ชาวตะวันตกเขาก็จะ
ความคิดดีอะ
ความคิด
การฉลองก็เลยใช้เป็น
ไก่งวง
อ่ะงั้นไปที่รอนเลยครับพี่รอน
ผมพยายามวิเคราะห์นะครับจากประเทศของเขาที่เป็นหมู่เกาะใช่ไหมครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอาหารทะเลครับหอยนางรมครับ ผมคิดว่ามันเป็นหอยที่ตัวมันใหญ่ด้วยแล้วก็ผมรู้สึกว่ามัน special อ่ะครับก็เลยคิดว่าถ้าเขาเฉลิมฉลองเนี่ยก็กินหอยนางรม
สีน้ำเงินหัวเราะคิกคักคิกคักไปถามบ้าง
คิดว่าเป็น
หูฉลามค่ะ ก็เพราะฟิลิปปินส์เป็นเกาะค่ะ แล้วอาหารที่แพงที่สุดก็น่าจะเป็นหูฉลามค่ะ
น้องเขามีแบบว่า
เป็นเกาะ
เหตุผลมารองรับ
อ้าวคนอื่นบ้างนอกจาก หูฉลาม
หมูหันค่ะ
เฮ้ย
ตกใจทำไมอ้าวตกใจทำไมหมูหันเนี่ย
แปลว่ามันใกล้เคียงกับคำตอบ ทำไมถึงเป็นหมูหันขอเหตุผลหน่อย
เพราะว่าฝั่งฟิลิปปินส์เป็นหมู่เกาะไม่มีอาหารพวกสัตว์เลี้ยงก็เลยเป็นคิดว่าหมูหันอาจจะเป็นอาหารที่มีราคาแพงเฉพาะในการเฉลิมฉลองค่ะ
อ๋อจะกินหมูหันเฉพาะฉลอง
เอ้ยเก่งเก่ง
มาลองดูกันหน่อยดีกว่าว่า ข้อ A คืออะไรครับ
ต้องบอกว่าประเทศฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่รับอิทธิพลมาจากตะวันตกเขาติดของหวานเค้กครับนี่คือผมมีตัวอย่างมา
เฮ้ย
นี่หมูหันไม่ใช่หยิบผิดไอ้บ้าเอ้ยเอามาวางรวมกันของผมนะฮะ
ของผม
ตัวอย่าง เค้ก
เจ๊เอ้ย
เขากินเค้ก
เจ๊เอ้ย
คือเป่าเค้กวันเกิด
นี่ แล้วเขาจะถือมาหาป้าคุณเหรอ ฮะนี่ มันมีถาดดูแหกตามันมีถาด มันมีถาด
ที่นัดกันไว้ไม่ถึงขนาดนี้ แค่คือบอกว่าเตรียมผ้ามานะ คือจะได้ใช้มันแล้วก็คือเช็ดก็คือมุกแค่ตรงนี้ไอ้หน้าเนี่ยนอกเหนือ โอ้โห
อ้าวข้อ A ของหวานที่ฉลองกันพี่เจี๊ยบยืนยันว่ามันคือ
เค้ก
ข้อ B กันบ้าง
ค่ะ
พี่บอลครับ
เค้กครับ เค้กผมมั่นใจว่าเค้กแน่
ผมบอกเลยว่าเค้กเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ ในเทศกาลเฉลิมฉลองของชาวฟิลิปปินส์เนี่ยน้องคนเมื่อกี้บอกอะไรหมูหันอ้าวถูกต้องครับผม นี่คือค้างคาวแม่ไก่
หมูหัน
จะกลางปีกฮะ
หมูหัน
โอ้ยจะบอกว่าชาวฟิลิปปินส์เนี่ยนิยมเฉลิมฉลองในการรับประทานหมูหันเขาเรียกว่าสร้างความสุขให้คนในครอบครัวในการเฉลิมฉลอง ถือว่ามันทำให้ครอบครัวรู้สึกแน่นแฟ้นในการกินหมูหัน
ไม่ใช่นครปฐมก็มากินหมูหัน
ไม่เกี่ยวครับที่อื่นก็กินได้
ผมว่าเค้ก เชื่อผม ยังหยิบมาอีก
เชื่อผมครับบอกเลยน้องๆหมูหันแน่นอนชาวฟิลิปปินส์นิยมกินในการเฉลิมฉลองคือหมูหัน
อ้าวข้อ B ครับหมูหัน
ใช่ครับผม
นะฮะ
ยังไม่ตายนี่
ไปต่อข้อ C กัน นะครับ
นี่
นี่ใคร
เมื่อกี้ว่าอะไรนะไก่อะไรนะ
ไก่งวง
ไก่งวงใช่ไหม แต่วันนี้ไก่งวงไม่มีเอาไก่ย่างไปก่อน ชาวฟิลิปปินส์นี่
ครับ
ตอนนี้เขาจะนับถือเทพเจ้าของเขาเขาจะต้องกินไก่งวง คือเป็นการเคารพไม่ว่าเทศกาลงานอะไรทุกงานจะชอบกินไก่งวง
เพราะว่าเขานับถือศาสนา
ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
เอาตอนนี้
น้องคิดว่าไงกันครับ
ได้เวลา คิดดีๆนะฮะแล้วกดครับ ก่อนอื่นครับมาดูกันก่อนว่าสำหรับข้อแรกนี้ครับในการเฉลิมฉลองชาวฟิลิปปินส์น้องๆคิดว่าเขาจะทานอะไรเป็นพิเศษครับ
ขึ้นมา
มาเลยฮะ
โอ้โห
ชัดเจนนะฮะ
เรานี่เป็น
สีแดงเทไปที่นักคอม
ครับคือไก่งวง
ว่าไก่งวงคือคำตอบที่ถูกต้อง
ครับ
ไม่ใช่ไก่ต๊อกนะ
ไม่ใช่ไก่ต๊อกครับ
ไก่งวงนะฮะ
เยี่ยมมาก
มาดูกันดีกว่าครับว่า
เรารู้อยู่คนเดียวด้วย
เทศกาลเฉลิมฉลองนะครับ ชาวฟิลิปปินส์นิยมรับประทานอะไรระหว่างเค้กหมูหันหรือไก่งวงนะครับ
ไก่
คือ
ไก่งวงเปล่า
ไม่ว่าข้อไหนคะแนนต่างกันลิบนะ
ไก่หันไก่หัน
ไก่หัน ข้อบีหมูหันครับ
ใครตอบหมูหันใครตอบหมูหันใครตอบหมูหัน
และหมูหันนี่แหละครับที่เป็นอาหารเพื่อการเฉลิมฉลองยอดนิยมของชาวฟิลิปปินส์มีชื่อเรียกว่าเลชอนแปลว่าหมูย่างหรือหมูอบโดยหมูหันเลชอนนี้เป็นหมูที่ถูกปรุงรสด้วยสมุนไพรและเครื่องเทศนำไปเสียบบนไม้ไผ่และย่างบนเตาถ่านด้วยความชำนาญจะได้เนื้อหมูที่หอมและมีหนังกรอบสีเหลืองทองอันเป็นส่วนสำคัญของหมูหันเลชอนนั่นเอง ในสมัยก่อนชาวฟิลิปปินส์นิยมรับประทานหมูหันเลชอนในงานเทศกาลเฉลิมฉลองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันปีใหม่ วันคริสต์มาสเป็นต้น จนกระทั่งปัจจุบันได้จัดเทศกาลหมูหันที่นำหมูย่างบางส่วนไปแต่งตัวและแห่ไปตามถนน เพราะเชื่อว่าหมูหันเป็นอาหารที่สร้างความสุข และยังสร้างความสามัคคีให้กับคนในชุมชนอีกด้วย
ค่ะเด็กๆคะในเทศกาลเฉลิมฉลองเนี่ยทุกประเทศนะคะทั่วโลกก็จะมีอยู่นะคะในประเทศฟิลิปปินส์ก็จะมีการเฉลิมฉลองใหญ่เช่นเดียวกันซึ่งคนในฟิลิปปินส์เนี่ยก็จะมักรับประทานหมูหันนะคะถ้าเด็กๆลองสังเกตเนี่ยอย่างในตะวันตกก็จะมีการรับประทานไก่งวงนะคะในประเทศไทยเนี่ยก็มีอย่างเช่นวันสงกรานต์ก็จะมารวมตัวกันรับประทานอาหารร่วมกันแล้วแต่ภูมิภาคนะคะซึ่งนอกจากจะเป็นการ เฉลิมฉลองตามประเพณีตามศาสนาแล้วเนี่ยก็ยังเป็นการนำครอบครัวมารวมกันนะคะในบางครอบครัวนี่ก็อาจจะอยู่กระจัดกระจายกันก็จะมาเจอกันปีละครั้งซึ่งจะเป็นการสร้างสานสัมพันธ์อันดีนะคะความรักความอบอุ่นในครอบครัวด้วยค่ะ
โอ้น้ำเงินนำไป 13-1 ครับ ไม่เป็นไรนะครับ ยังมีโอกาสนะฮะ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งประเทศของเรานะครับ นั่นก็คือสาธารณรัฐอินโดนีเซีย
Selamat datang ครับน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่เมืองผู้กล้าแห่งชวาตะวันออก สุราบายา ประเทศสาธารณรัฐอินโดนีเซียครับ ที่ได้ฉายาเช่นนี้ก็เพราะเมืองนี้เป็นแหล่งรวมของเหล่าวีรชนคนกล้า ที่ลุกขึ้นมาต่อสู้กับข้าศึกเพื่อปกป้องแผ่นดินมาโดยตลอด อีกทั้งสุราบายายังเป็นเมืองที่มีความสำคัญที่สุดของจังหวัดชวาตะวันออก เพราะเป็นเมืองศูนย์กลางทางธุรกิจ และการคมนาคมมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศ จะเป็นรองก็แค่เมืองหลวงคือจาการ์ตานั่นเองครับ สุราบายาประกอบด้วยผู้คนหลายเชื้อชาติทำให้มีความหลากหลายทางศาสนา มีทั้งพุทธ คริสต์ และอิสลาม โดยมีประชากรประมาณ 2,600,000 คน และจะเพิ่มเป็น 3 ล้านคนในช่วงกลางวัน เพราะมีผู้คนจากชนบทและเมืองใกล้เคียง เข้ามาทำงานและติดต่อราชการในเมือง นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มักใช้เมืองนี้เป็นจุดพัก เพื่อเดินทางต่อไปยังเมืองอื่นๆ แต่ก่อนที่พี่ไอน์สไตน์จะเดินทางออกจากเมืองนี้ ขอตระเวนดูวิถีชีวิตของคนที่นี่กันสักหน่อย อยากรู้ว่าเขากินอยู่กันอย่างไร เราต้องไปเดินชมตลาดครับ ตลาดแห่งนี้ตั้งอยู่ใจกลางย่านเมืองเก่าขนาดไม่ใหญ่นัก แต่มีสินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวันทุกประเภท แต่เขาไม่ได้แบ่งโซนขายชัดเจน เหมือนอย่างตลาดบ้านเรานะครับน้องๆ ส่วนใหญ่เน้นขายพืชตระกูลถั่ว เพราะเมนูอาหารจานหลักของคนที่นี่ล้วนมีส่วนผสมของถั่วทั้งนั้น จึงทำให้ทางตลาดมีถั่วมากมายหลายชนิดขายเต็มไปหมด และระหว่างที่กำลังละลานตากับบรรดาถั่วพี่ไอน์สไตน์ก็เหลือบไปเห็นเจ้าสิ่งนี้เข้า ลักษณะเป็นก้อนกลมๆขนาดเล็กกว่ากำปั้น น้องๆ ช่วยพี่ไอน์สไตน์หาคำตอบหน่อยสิครับว่า เจ้าก้อนกลมๆเหล่านี้มันคืออะไร
น้องๆคิดว่าเจ้าสิ่งนี้ มันคืออะไรคิดครับ สีน้ำเงินก่อนเลย
ค่ะ เก่าลัดหรือเปล่าคะ
โอ้โห เอากระทะที่ไหนมาทอดเลยหนูเอ้ย
อ่ะคนอื่นบ้าง
เป็นพวกถั่วทรงเครื่องอะไร
ถั่วทรงเครื่อง
นี่มีส่วน
ถั่วใหญ่หน่อย
ถั่วมาบดทรงเครื่องปั้นเป็นลูก
สีแดงกันบ้าง
น่าจะเป็นพวกเครื่องเทศอะค่ะ อย่างเหมือนแบบในบ้านเราอย่างเงี้ย อย่างแบบในบ้านเราก็แบบเวลาทำพะโล้ยังมีอบเชยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นเหมือนเครื่องเทศในการทำอาหารนะคะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เครื่องเทศไม่เหมือนฝั่งนู้นเลยนะ หลากหลายไอเดีย มาลองฟังดาราคิวของเรากันบ้างดีกว่า
ดูจากรูปร่างลักษณะผิวไม่เรียบขรุขระนิดๆกระปุ่มกระป่ำขนาดของลูกจะไม่เท่ากันจริงๆแล้วมันคือ หินจากลาวา จากภูเขาไฟฮะ
อยู่ชั้นนี้ละหาอะไรอ่ะ
แล้วจะเททิ้งทำไมแล้ว อยู่นี่
เป็นหินแบบนี้ฮะแต่ไม่ใช่ก้อนนี้อันนี้คือหินจากน้ำตกถ้าหินจากลาวาจะมีความแข็งมากแล้วเขาเชื่อกันว่า ถ้าเราไปใส่ในน้ำขุ่นๆ
ครับ
หรือว่าไปใส่ในน้ำดื่มจะทำให้เกิดออกซิเจนขึ้นมา กินไปแล้วบริโภคไปแล้วดีกับร่างกาย
แปลว่ามันไม่ได้เป็นของกินโดยตรง
เป็น
แต่มันเกี่ยวกับของที่เราดื่มกิน
ถูกต้องเอามาใส่น้ำแล้วกินเพิ่มออกซิเจนและดีกับสุขภาพ
อ้าวละสิครับข้อ A ครับหินภูเขาไฟพี่บอลบ้าง
ไอ้สมองลูกโป่งอยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณเห็นนะครับ มันไม่ใช่หินหรืออะไรทั้งสิ้น นี่ครับ มันคือเครื่องเทศ ไหว้ซะเลยไหว้ซะเลย
ไหว้เขาทำไม
เอ้าขนาดพระเทศจะไหว้นี่เครื่องเทศทั้งจาน
แต่เป็นโต๊ะ
ครับผม
ไม่น่าเล่นกับมันเลยอ่ะเนี่ยของมันมุกมันไม่เปื้อนอ่ะมุกเราเปื้อน
มันเป็น เครื่องเทศสำหรับเมืองสุราบายา นิยมใช้ในการปรุงเพื่อให้ได้แบบว่าน้ำซุปที่มีสีดำและรสจัดจ้านและมีกลิ่นฉุนจัดจ้านเครื่องเทศ
A ไปแล้ว B เครื่องเทศมาลองฟังนักคอมบ้าง
พ่อ
ทั้งหมดไม่ใช่
เสียงเป็นอะไรอ่ะ
กำลังจะคำนวณเขาเรียกเมืองอะไรประเทศ
อินโดนีเซีย
สุราบายา
เขาเรียกว่าเมืองอีเหนา นี่
ใช่
เมืองอีเหนาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยครอบครองโดยท่านท้าวกุเลปัน อีเหนานี่เป็นองคลักษ์ของท่านท้าวกุเลปัน
อันนี้เรื่องจริงนะ
วันหนึ่งท่านท้าวกุเลปันเสด็จประพาสป่า ก็องค์ท้าวกุเลปันตั้งพระพา
พระพานี่คืออะไรเผื่อน้องๆไม่เข้าใจ
ตั้งพระพาคือตั้งกองค่าย
ที่พัก
ก็ใช้องค์อีเหนาเนี่ย
นี่ไปดูหนังเรื่องอะไรมาเนี่ย
ไปหาเชื้อฟืนมา องค์อีเหนาก็ไม่รู้จะไปเอาที่ไหนอากาศมันก็ชื้นมองไปมองมา เห็นรากไม้ชนิดหนึ่ง ตัดรากไม้อันเนี้ยมาเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ใครเป็นคนตัด
องค์อีเหนาถ้าเปรียบเทียบก็คือที่ประเทศไทยใช้กันอยู่ มันคือเชื้อเพลิงใช้รากไม้เป็นรากไม้ทำเชื้อเพลิง
แปลว่า
หรืออีเหนาอะไร
คนเขาก็เราเป็นเหมือนกับภูมิปัญญา ของมันมีอยู่แล้วในป่าตัดออกมา
ได้
ตอนนี้ได้เวลาให้น้องได้มีโอกาสคิดวิเคราะห์กันดีๆนะครับ แล้ว กดครับ เอาละครับมาดูนะครับทั้ง A B แล้วก็ C มีความเป็นไปได้นะฮะไปดูครับน้องๆคิดเห็นอย่างไรครับ
เครื่องเทศโอ้โห อ้าว
เอาละเว้ย
เอาละสิ เฮ้ย
ทำไมเท่ากันอ่ะ
เอาละสิมาดูดีกว่าครับว่าเจ้าก้อนเมื่อสักครู่นี้ขนาดประมาณเล็กกว่ากำปั้นนี่นะฮะ แท้จริงแล้ว มันคืออะไร
เลปัด
เครื่องเทศถูกแล้ว
ข้อ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูเฉลยกัน
ปีใหม่แล้วจ้า อะไรอะไรก็ต้องดีกว่าเดิม นักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together ย้ายเวลาความสนุกมาเป็นทุกวันเสาร์เวลา 10 นาฬิกา เริ่ม 3 มกราคม 2558 นะคะ